เอาง่ายๆคือนะเอาง่ายๆคือเองได้ด่าพี่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ผมไม่ได้ด่าพี่พี่จะเชื่อมันหรือเชื่อผมก็แล้วแต่พี่ ถ้ามันมีปัญหามากผมออกแกงก็ได้พี่ เรื่องเงินเรื่องอะไรอ่ะพี่ไม่ต้องคืนหรอกถือว่าผมช่วยพี่
ฮัลโหลไอจอนได้ยินปะเนี่ย
ได้ยินพี่ได้ยิน
พี่ว่าพี่มีเรื่องอะไรจะคุยกับเองหน่อยอะ
ครับว่ามีเรื่องอะไรอะพี่
คือว่า มันเป็นเรื่องของแก๊งแล้วก็เป็นเรื่องของเราอะ
ครับ
เข้าเรื่องเลยนะ
ว่าเลยพี่ว่ามา
คืองี้ไว้ยมีคนในแก๊งคนหนึ่ง มาเล่าให้พี่ฟังว่าเองอะแบบว่า ไปพูดอะไรไม่ดีกับพี่อะแบบว่า เอาง่ายๆคือลับหลังอะ ลับหลังแก๊งลับหลังพี่อะไรเงี้ยพี่แบบรู้สึกไม่ดีเลยว่ะ
แล้วมันเป็นใครอะพี่
พี่ยังบอกไม่ได้ว่ะน้อง เอาง่ายๆคือตอนเนี้ย
ไม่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 คือผมลับหลังไงก่อนพี่
ไม่คือแบบว่าพี่แบบ ตอนแรกอะพี่แบบยังไม่ค่อยอยากคุยอะไรมากมายหรอกเรื่องเนี้ยคือ เอาจริงๆนะตามใจพี่นะพี่อยากแบบ ปล่อยผ่านมากกว่าเอาง่ายๆอะแต่ว่ามันรู้สึกคาใจไงไม่รู้อะน้อง
แล้วมันเป็นใครอะพี่พี่
สวัสดีครับ
บอกชื่อย่อ
ไม่รู้อะน้อง พี่บอกไม่ได้
แสดงว่าตอนเนี้ยพี่ปกปิดมันอยู่ดิพี่
ทำไรเหรอพี่ชาย
เอาง่ายๆนะคือแบบ อันนี้พี่อยากรู้เลยว่าเออเอง ได้ทำอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าหรือว่าแบบยังไง
จากปากผมนะพี่ผมอะไม่ได้ทำ ถ้าแล้วแต่พี่เชื่อเขาหรือผมนะพี่ ถ้าพี่ไม่เชื่อผมพี่ลองถามพี่ลมดูพี่ มันอยากให้ผมกับพี่อะแตกคอกันอะ พี่เชื่อไหมอะไม่เชื่อ
ไม่คือพี่เชื่อเองเว้ยแต่ว่า จากเขา จากคำที่เขาพูดมาพี่รู้สึกว่าแม่งแบบ มันก็แบบเหี้ยเหี้ยเกินอ่ะมันก็แบบไอ้เหี้ยเองพูดจริงไหมเนี่ยอะไรเงี้ยพี่ยังแบบรู้สึกไม่เชื่อเลยอะ
เขาพูดว่าอะไรอะพี่
เขาพูดว่าแบบเออแก๊งแม่งเก็บตังค์เยอะอะไรเงี้ยแบบเออคนยังไม่ครบเลยอะไรเงี้ยเก็บตังค์คนละแสนแม่งไม่เกินไปหรอวะเอาตังค์ไปทำอะไรอะไรเงี้ย คือแบบเอาจริงนะตังค์อ่ะยังอยู่ครบเว้ยแต่ว่าแบบ รอคนก่อนแล้วก็รอแหวนอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนไง
ใครเป็นคนพูดอะพี่มันมา ใส่ร้ายป้ายสีผมอะพี่ พี่บอกได้ไหมล่ะมันคือใครอะ
เอาง่ายๆตอนเนี้ยเราคุยกันก่อนว่าเออมันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย เราจะได้แบบเออคุยกันได้เราคุยกันแบบดีๆนะอันนี้พูดตรงๆเลยพี่เขาไม่อยากอะไรกับเองหรอกอืม
มันเข้าแก๊งมานานยังอะพี่มันรู้จักผมดีพอยังอะ
เออพี่แบบรู้สึกไม่ดีเลยว่ะน้อง คือแบบไอ้เชี่ยมันแบบ พี่รู้สึกหมดไฟอะเอาง่าย
แล้วแต่ที่พี่เชื่อนะว่าพี่เชื่อใครหรือเชื่อมันหรือเชื่อผมอะพี่ แล้วแต่พี่อะ ผมบอกว่าผมไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำนะพี่ มันอาจจะมาให้ผมแตกคอกับพี่มันเห็นผมสนิทกับพี่มากเกินไปหรือเปล่า อันนี้
ๆมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่า ในสิ่งที่เขาพูดอะพี่รู้สึกว่าพี่ทำจริงว่ะแบบรู้สึกว่าเออพี่แม่ง เก็บตังค์เยอะเกินก็ใช่พี่เก็บตังค์เยอะเกินใช่พี่ก็ยอมรับว่าเออ แก๊งเราตอนนี้ขาดทรัพยากรอะไรมากมายทั้งคนแล้วก็ทั้งของอะไรตีแหวนอะไรเงี้ย มันยุ่งยากเว้ยตอนเนี้ย แล้วก็แบบเออเรามาเจอคำพูดอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบ ไอ้เหี้ยมันรู้สึกแบบ รู้สึกหมดไฟอะเออรู้สึกไม่มีแรงทำต่ออะ
แล้วพี่แล้วพี่บอกได้ไหมมันพอจะบอกได้ไหมว่าชื่อนำหน้าคืออะไร
ก็พี่บอกไม่ได้ไงมันเป็นเรื่องของเราอย่าเราอย่าแบบเออเอาใครมายุ่งเกี่ยวดีกว่า เอาง่ายๆคือนะเอาง่ายๆคือเองได้ด่าพี่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ เชี่ย
ผมไม่ได้ด่าพี่ พี่จะเชื่อมันหรือเชื่อผมก็แล้วแต่พี่ ถ้ามันมีปัญหามากผมออกแกงก็ได้พี่ เรื่องเงินเรื่องอะไรอ่ะพี่ไม่ต้องคืนหรอกถือว่าผมช่วยพี่
มันไม่ใช่แบบนั้นเว้ยจอน มันเป็นเรื่องแบบ มันเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันเราไม่ควรต้องหนีเว้ยถ้าแบบเองไม่ได้ทำเองก็ไม่ควรต้องกลัวไม่เองไม่จำเป็นเว้ยไม่จำเป็นต้องแบบออกแก๊งอะไรเงี้ย แค่เองบอกว่าเออเองได้ทำหรือเปล่าถ้าเองบอกว่าเออเองไม่ได้ทำแล้วเองก็ พูดมาเออ แบบเองได้พูดหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่แบบไม่รู้พูดไงวะพี่แบบ เสียความรู้สึกอะตอนเนี้ย <laughs> เชื่อกูไปต่อไงดีวะไอ้สัตว์
ไม่ก็ผมไม่ได้ทำผมก็บอกพี่ไปแล้วหรือว่าพี่จะเชื่อมันก็แล้วแต่อะผมก็อยู่กับพี่ลมตลอดเวลาพี่ ถ้าพี่ไม่เชื่อก็ลองถามพี่ลมดู
ไม่ไอเรื่องเงินอ่ะพี่ก็ไม่ได้อะไรหรอกพี่ก็ไม่ค่อยอยากเก็บอะไรมากมายหรอกนะแต่ว่า เองเข้าใจป่ะตอนเนี้ย มันขาดจริงๆว่ะตอนเนี้ยมันขาดทั้งแหวนทั้งคนทั้งอะไรเยอะแยะมากมายเลยว่ะ แต่แบบเออถ้าแบบ
อืมผมเข้าใจเลยพี่
เองด่าพี่จริงอะไรเงี้ยแบบเองมาเอาพี่ไปด่าลับหลังว่าเออพี่ทำงู้นทำงี้เกินไปอะไรเงี้ยพี่แบบเออถ้าเองด่าจริงนะพี่ก็ขอโทษเออขอโทษตรงนี้เลย ใช่ แต่ถ้าเองไม่ได้ทำโอเคพี่ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่พี่ก็แบบรู้สึกไม่ดีเหมือนเดิมอะเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้จะเชื่อใครอะ เชี่ย เอาไงดีวะ
พี่จะเชื่อใครก็แล้วแต่พี่ ผมเคารพในการตัดสินใจ
เองเข้าใจป่ะแบบว่า ไม่รู้เด เอาดีๆน้องเองไม่ต้องโกหกพี่ก็ได้เว้ยเองบอกมาเลยว่าเออเองด่าจริงหรือเปล่าถ้าเองด่าจริงพี่ก็ไม่ได้จะโกรธอะไรเองหรอก ใช่
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ด่า ไล่ที่ใส่ลายป้ายสีอ่ะพี่บอกชื่อมาเลย ไม่ต้องไปปิดบังมันเลย
พี่บอกไปได้ว่ะน้องก็แบบ เออพี่พูดไงกับเองดีวะ
ถ้าบอกไม่ได้ผมก็ออกจากแก๊งจบพี่ ไม่ต้องมีปัญหากันด้วยพี่ คนในแก๊งอะ ไปแล้วพี่มีเรื่องจะคุยแค่นี้ใช่ไหมพี่
ก็คือ พี่อยากบอกว่าไอ เดี๋ยวพี่บอกก็ได้อะ คนที่บอกพี่อะมันทำ YouTube ด้วยอะ
มันใครอะพี่
มันชื่อดิกิ
สวัสดีครับสุดหล่อ
เฮ้ยเฮ้ยมึงแกล้งกูเหรอพี่
อะไร ไม่มันชื่อดิกิไง
มึงแกล้งกูพี่
อะไรเมื่อกี้จะออกแก๊งไม่ใช่เหรอฮะ ไอ้เหี้ย
กูไม่ออกแล้วกูเล่นมึงก่อนเลยพี่
โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่นี้แหละน้องมันน่าจะรู้ทันนะครับก็คลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็อยากให้ทำเหี้ยอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้นะครับก็คลิปนี้ก็เจอกันครับเลสก็ เจอกันคลิปหน้าครับผมไม่มีอะไรมากละ